พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหนียวจนดัง มีเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงถึงไหนถึงกัน แม้ก้อนหินข้างทางยังเสกให้ขลังได้ ทหารพากันไปออกรบไม่โดนกระสุนแม้แต่นัดเดียว ประวัติหลวงพ่อไป ฉันทสโร วัดกำแพง เมื่อครั้งที่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง และหลวงพ่อไปวัดกำแพงยังมีชีวิตอยู่ เป็นที่รู้ถึงกิตติศักดิ์ของท่านทั้งสองว่า สุดยอดในสมัยนั้น ใครมีเหรียญวัดหนังจะไม่กล้าแหยมกับคนที่แขวนเหรียญวัดกำแพง เจอกันครั้งใดก็กินกันไม่ลง เพราะเหนียวทั้งคู่ ประสบการณ์ของเหรียญทั้งสองวัดเด่นชัดในเรื่องความคงกระพันชาตรี เป็นที่นิยมของนักเลงจริงในยุคนั้น เล่าขานกันว่า ขนาดโดนลุม10 ต่อ 1ยังรอดมาได้ ทั้งมีด ไม้ กระบอง ลูกซอง ปืนพก ไม่มีเลือดตกยางออกให้เห็นแม้แต่น้อยเลย ด้วยพุทธคุณอันลือลั่น และประสบการณ์อันลือเลื่อง จึงทำให้เหรียญของท่านทั้งสอง เป็นที่หมายปองของนักเลงพระ ส่งผลให้ราคานิยมสูงขึ้นตามลำดับ จนกระทั่งปัจจุบันต้องพูดกันที่หลักแสน ซึ่งถือว่าคุ้มค่า เพราะว่าแบบของเหรียญทั้งสองสำนัก คงความเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามด้านศิลปะ ที่คนรุ่นใหม่ไม่อาจเลียนแบบได้ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ชื่อเสียงอาจจะดังกว่าหลวงพ่อไป เพราะเหรียญของท่านติดอันดับ top five ชุดเบญจภาคีเหรียญ แต่เรื่องเวทวิทยาคมต้องบอกว่าคมกันไม่ลง ชาวบางขุนเทียนและคนฝั่งธน ยกนิ้วให้ว่าไม่ธรรมดาทั้งคู่ โดยเหรียญของหลวงพ่อไปนั้น มีคำขวัญว่า มีเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพง ใครจะมาฆ่าแกงก็ไม่ต้องกลัว ถึงไหนถึงกัน คงกระพันชาตรีดีนักแล พระเทพสิทธินายก หลวงพ่อเลียบ อดีตเจ้าวาดวัดเทวราชกุญชร เทเวศ และวัดเหล่า ซึ่งเป็นศิษย์อุปัชฌาย์องค์เดียวกัน เคยกำชับพวกนักเลงว่า อย่าไปเล่นกับท่านวัดกำแพงนะ ท่านเป็นคนจริง อย่าไปทำแหยมให้ท่านเห็นเป็นอันขาด อาจจะหมดลายไปเลยทีเดียว ชื่อเสียงของท่านโด่งดังถึงขั้นถูกบรรจุเป็นคำขวัญของเขตบางขุนเทียนคือ หลวงพ่อไปวัดกำแพง แหล่งเกษตรกรรม วัฒนธรรม มอญบางกะดี พื้นที่ทะเลกรุงเทพ หลวงพ่อไปเกิดวันอังคารเดือน 6 ปีวอก ปีพุทธศักราช 2403 มีภูมิลำเนาอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลบางบอนใต้ อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี เป็นบุตรนายเหลือ นางทอง นามสกุล ทองเหลือ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เมื่ออายุได้ 8 ขวบ ได้ไปศึกษาหนังสือไทยและขอม กับหลวงพ่อทัดวัดสิงห์ ท่านเป็นคนมีร่างกายแข็งแรง ใจคอกล้าหาญ ทรหดอดทน มีเพื่อนฝูงมาก ยุคนั้นบางบอนใต้เป็นแดนนักเลงหัวไม้ มีทั้งไก่ชน ปลากัด ข้องอ้อย เป็นต้น เวลามีงานมักจะนัดตีกันเป็นประจำ ตัวท่านถูกพรรคพวกยกยอให้เป็นลูกพี่ ทำให้บิดามารดาเกรงกลัวว่าจะเสียคน เพราะคบเพื่อนไม่เลือกว่าคนดีคนพาล จึงขอร้องให้บวชพระให้สักหนึ่งพรรษา ท่านก็ไม่ขัด โดยเข้าอุปสมบทที่วัดกำแพง มีหลวงพ่อทัดวัดสิงห์เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อพ่วงวัดกกเป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงพ่อดิษฐ์วัดกำแพงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาว่า ฉันทสโร หลังบวชแล้วท่านได้ศึกษาทางธรรมอย่างเอาจริงเอาจัง หลังบวชแล้วหลวงพ่อไปอยู่จำพรรษาที่วัดกำแพง ศึกษาพระธรรมวินัย ท่องบทสวดมนต์ จนจบทุกบททุกคัมภีร์ จนจำได้แม่นยำ และเกิดเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ครบ1 พรรษาแล้วยังไม่ยอมสึก พอพรรษาที่2ก็พยายามจนท่องพระปาติโมกข์ได้ และขอถ่ายทอดวิชาด้านกรรมฐาน และวิปัสสนาธุระกับพระอุปัชฌาย์และคู่สวด ซึ่งล้วนแล้วแต่เชี่ยวชาญทางนี้ ด้านพุทธาคมได้ร่ำเรียนวิชาเมตตามหานิยม เช่น ผง108 ขี้ผึ้งสีปาก จากหลวงพ่อพ่วงวัดกก เหรียญทางคงกระพันชาตรี ทำผ้าประเจียดแดงกับหลวงพ่ออิฐวัดกำแพง นอกจากนี้ยังได้ไปขอเรียนวิชาไสยเวท ไสยศาสตร์เวทมนต์ เช่น วิชาผูกหุ่นพยนต์จากหลวงพ่อคง อาจารย์ลุกขมูลธุดงค์ จนมีวิชาแก่กล้า แม้ท่านจะเก่งขนาดไหน แต่ไม่คุยโอ้อวด ชอบดำรงตนแบบสมถะ ไม่ทะเยอทะยานในลาภยศ มีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆ กวาดกุฏิเอง ของส่วนตัวทำเอง ไม่เคยใช้ให้ใครทำ ขยันในการทำวัดสวดมนต์เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย ชอบความมีระเบียบเรียบร้อย หลวงพ่อเลียบวัดเราเคยสนับสนุนให้ท่านได้สมณศักดิ์เป็นพระครู ท่านกลับพูดคำคมว่า ฉันไม่อยากเป็นครูพระหรอก สอนตัวเองก็พอใจแล้ว เพราะการเป็นพระครูหมายถึงต้องเป็นครูสอนพระ นั่นเพราะท่านไม่ได้หวังเป็นใหญ่เป็นโตเป็นอะไร ไม่สนใจเรื่องยศ ช้าง ขุนนางพระ ตามคำกล่าวของคนโบราณ ส่วนตำแหน่งสมภารท่านก็ไม่เคยสนใจ แต่ขัดชาวบ้านไม่ได้ ก็จำเป็นต้องรับ ใครมีลูกหลานส่วนใหญ่จะมาให้ท่านบวช เพราะเลื่อมใสศรัทธาในจริยวัตรและอยากได้ของขลังของดีจากท่าน ปีพุทธศักราช 2478 คณะศิษยานุศิษย์ร่วมกันบำเพ็ญกุศลฉลองอายุให้ท่าน ในงานนี้ได้ออกเหรียญรูปท่านเต็มองค์ ห่มรถไหลสมาธิ เป็นเหรียญหล่อ ทำรูปคล้ายจอบ ด้านหลังเหรียญมีอักษรไทยว่า ที่ระลึก 2478 วันเทเหรียญปรากฏว่าสายสิญจน์ในพิธีตกลงมาถูกเทียนชัย จี้อยู่จนหมดเวลาพิธีปรากฏว่าสายสิญจน์ไม่ไหม้ เป็นที่น่าตื่นเต้น เพราะขณะนั้นท่านนั่งปกบริกรรมด้วยจิตเป็นสมาธิแน่วแน่ ท่านชอบเสกเดี่ยวไม่ค่อยไปร่วมเสกพิธีกับใคร โดยกล่าวกันเป็นในว่าการร่วมกันไม่รู้ว่าใครจะแน่สู้เดี่ยวไม่ได้ และเหตุที่สร้างเหรียญรูปจอบก็เพราะจอบเป็นสัญลักษณ์เครื่องมือสำคัญในการเพาะปลูก ชาวสวนชาวนาต้องพึ่งจอบ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มาก ใครที่รับแจกไปห้อยคอในสมัยนั้น รับประกันเรื่องความเหนียว มีดหรือปืนไม่ระคายผิว ถึงขนาดที่ว่าแมลงวันไม่ได้กินเลือด วัตถุมงคลของหลวงพ่อไปวัดกำแพง นอกจากเหรียญจอบยอดนิยมแล้ว ยังมีเหรียญรูปไข่สร้างเนื้อสำริดและทองเหลืองฝาบาท ที่ต้องทำเป็นเหรียญหล่อ ท่านบอกว่าพิธีเข้มข้นกว่าเหรียญปั๊มมาก และเหรียญรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ดังมาก ต่อมาในงานล้างป่าช้าวัดกำแพง ท่านได้ออกเหรียญเป็นรูปพระพุทธ เนื้อโลหะทองเหลือง เรียกว่ารุ่นล้างป่าช้า ใช้ได้ผล มีคนนิยมมากเช่นกัน การแจกของท่านก็ไม่กะเกณฑ์ในเรื่องเงินทอง ใครจะทำบุญก็ทำ ใครจะมาขอฟรีท่านก็แจกให้ หลวงพ่อไปท่านมีกระแสจิตกล้าแข็ง คราวหนึ่ง เจ้าคุณพระพุทธพยากร หรือหลวงพ่อเจริญ อุปวิกาโส วัดอัปสรสวรรค์หรือวัดหมู ศิษย์เอกองค์หนึ่งของพระภาวนาโกศลเถร หรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ได้มานิมนต์ให้ท่านไปนั่งปกในงานหล่อพระ ท่านบอกว่า ให้บอกเวลามาว่าพิธีจะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วท่านก็นั่งทำสมาธิอยู่ที่กุฏิโดยไม่ต้องเดินทางมาถึงวัด พอถึงเวลาปลุกเสก พระอาจารย์ที่นิมนต์มาจะเห็นร่างหลวงพ่อไปปรากฏนั่งสมาธิอยู่ในพิธีด้วย เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันทั่วไป ในช่วงสงครามมหาเอเชียบุรพา ลูกศิษย์คนหนึ่งถูกเกณฑ์ไปร่วมรบ ได้ของดีมาจากท่าน เอาไปเพื่อคุ้มครองตัว ท่านเสกก้อนหินข้างทางรถไฟให้ก้อนหนึ่ง ศิษย์คนนั้นเห็นแล้ว จะไม่เอาเกรงว่าท่านจะว่า จึงนำก้อนหินก้อนนั้นถักลวดแขวนคอติดไปสนามรบ ปรากฏว่า ไม่มีอันตรายและไม่เคยป่วยไข้ ปืนในสนามรบยิงมาเท่าไรก็ยิงไม่ถูกเลย หลวงพ่อไป มรณภาพโดยอาการอันสงบเมื่ออายุ 79 พรรษา 59 มีคนเล่าว่าแม้จะมรณภาพไปแล้ว หนังก็ยังเหนียว พวกสัปเหร่อเอามีดตบแต่งศพก็เฉือนไม่เข้า ต้องจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวขอขมา แม้กระนั้นก็ยังเฉือนไม่เข้า และศพก็แห้งไปเฉยๆ ไม่มีกลิ่นเน่าเหม็น ทั้งนี้เพราะท่านรักษาศีลบริสุทธิ์นั่นเอง ในวันเผาศพมีผู้คนไปร่วมงานกันมากมายหลายจังหวัด ทั้งคนใหญ่คนโต คนธรรมดาสามัญ หลายชั้นวรรณะ ท่านได้แสดงอภินิหารให้เป็นที่ประจักษ์ โดยพวกศิษย์ได้นำพลุ ตะไล ไฟพะเนียง ดอกไม้เพลิงมาจุด ปรากฏว่าด้านหมดเนื่องจากท่านไม่ชอบ เสียงอึกทึกครึกโครม แต่พองานเลิกได้นำมาจุดใหม่ เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว กลายเป็นเรื่องเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ แม้กระดูกขี้เถ้าก็ยังถูกยื้อแย่งกันอุระหุจนไม่เหลือ ก็เพราะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์โดยแท้ สำหรับคาถาที่หลวงพ่อไปท่านภาวนาเป็นประจำคือ คาถากำแพงแก้วเจ็ดประการท่องว่า พุทธังธัมมังสังฆัง สัตตะระตะมะปะการัง อัมมหากังสรณังคัจฉามิ สุสุระระโสโส นะโมพุทธายะ พุทโธพระบังธัมโมพระบังสังโฆพระบัง ให้ภาวนาก่อนนอนทุกคืน คุ้มภัยอันตรายได้ดี พวกศัตรูทำอะไรไม่ได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่